บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม พระพุทธศาสนสุภาษิตว่า ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งคนพาลทั้งบัณฑิต ล้วนไปสู่อำนาจแห่งความตาย ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า แทบทุกคน เคยได้รับรู้ความหมายของข้อความนี้ อยู่ตลอดมาแล้ว แทบทุกคนเคยพูดออกจากปากตนเอง มาแล้วนับครั้งไม่ได้ แม้จะไม่ตรง เป็นคำคำ แต่ก็มีความหมายตรงกัน ทุกคนมีความรู้อยู่แก่ใจ ว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย ไม่มีแต่คนเดียวที่จะหนีความตายพ้น และทุกคนมีความได้เปรียบอยู่ประการหนึ่ง ที่มีความรู้นี้ ติดตัวติดใจอยู่ แต่แทบทุกคน ก็มีความเสียเปรียบอยู่ประการหนึ่ง ที่ไม่เห็นค่าไม่เห็นประโยชน์ของความรู้นี้ จึงไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควร ปล่อยปละละเลย รู้จึงเหมือนไม่รู้ สิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ จึงเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่มีค่า ความรู้ว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย เป็นสิ่งที่เป็นคุณยิ่งใหญ่ แม้ใส่ใจในความรู้นี้ให้เท่าที่ควร ก็จะสามารถนำให้เกิดคุณเกิดประโยชน์แก่ตนเองได้มหาศาล ยากจะหาประโยชน์ใดอาจเปรียบได้ ปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาทั้งหลาย สอนให้หัดตายก่อนถึงเวลาตายจริง ท่านสอนให้หัดตายไว้เสมออย่างน้อยก็คนวันละครั้ง ครั้งละ5 นาที10 นาทีเป็นอย่างน้อย การหัดตายนั้น บางผู้บางคน น่าจะเริ่มโดยหัดคิดถึงสภาพ เมื่อตน กำลังจะถูกประหัตประหารให้ถึงตาย คิดให้ลึกซึ้งถึงความกลัวตายของตนในขณะนั้น แล้วก็คิดจนถึงเมื่อถูกประหัตประหาร ถึงตายจนได้ แม้จะกลัวแสนกลัว แม้จะพยายามกระเสือกกระสนช่วยตนเองให้รอดพ้นอย่างไร ก็หารอดพ้นไม่ ต้องตายด้วยความทรมานทั้งกายทั้งใจ การหัดตาย ด้วยเริ่ม ตั้งแต่ความกลัวตายอย่างทารุณโหดร้ายเช่นนี้ มีคุณเป็นพิเศษแก่จิตใจ จะสามารถอบรมบ่มนิสัย แม้ที่เหี้ยมโหดอำมหิตปราศจากเมตตากรุณา ต่อชีวิตร่างกายผู้อื่นสัตว์อื่นให้เปลี่ยนแปลงได้ ความคิดที่จะประหัตประหารเขาเพื่อผลได้ของตนจะเกิดได้ยาก หรือจะเกิดไม่ได้เลย การพยายามหัดให้รู้สึกหวาดกลัว การถูกประหัตประหารผลาญชีวิตตนนั้น เมื่อทำไว้เสมอ ก็จะเกิดผลเป็นความเข้าใจถึงความรู้สึกของผู้อื่นที่จะต้องหวั่นกลัวเช่นเดียวกัน ความเมตตาปราณีชีวิตผู้อื่นสัตว์อื่นก็จะเกิดได้ แม้จะไม่เคยเกิดมาก่อนซึ่งก็เป็นการเมตตาปราณีชีวิตตนเองพร้อมกันไป ด้วยอย่างแน่นอน ผู้ประหัตประหารเขา แม้จะได้สิ่งที่มุ่งได้ แต่ผลที่แท้จริงอันจะเกิดจากกรรม คือการประหัตประหารที่ได้ประกอบกระทำลงไปนั้น จะเป็นทุกข์โทษแก่ผู้กระทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กรรมนั้นให้ผลสัตย์ซื่อนัก เหมือนผลของยาพิษร้ายกรรมนั้นเมื่อทำแล้ว ก็เหมือนดื่มยาพิษร้ายแรงเข้าไปแล้วจะไม่เกิดผลแก่ชีวิตและร่างกายไม่มี ถ้าเป็นกรรมดีก็จะให้ผลดี ถ้าเป็นกรรมชั่วก็จะให้ ผลชั่ว เราเป็นพุทธศาสนิกนับถือพระพุทธศาสนา พึงมีปัญญาเชื่อให้จริงจังถูกต้องในเรื่องกรรม และการให้ผลของกรรมจะเป็นสิริมงคลเป็นความสวัสดีแก่ตนเอง ยุคนี้สมัยนี้น่าจะง่ายพอสมควร สำหรับจะนึกให้กลัวการถูกประหัตประหารถึงชีวิต เพราะเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นแก่ใครต่อใครไม่ว่างเว้น อาจจะเกิดแก่เราเองวินาทีใดวินาทีหนึ่งก็ได้ หัดคิดไว้ก่อนจึงเป็นการเตรียมพร้อมที่จะไม่ปราศจากเหตุผล แต่เป็นความไม่ประมาท ความตายเกิดขึ้นได้แก่ทุกคน ทุกแห่งทุกเวลา พุทธศาสนสุภาษิตกล่าวว่า เมื่อสัตว์จะตาย ไม่มีผู้ป้องกัน จะอยู่ในอากาศอยู่กลางสมุทร เข้าไปสู่หลืบเขา ก็จะไม่พ้นจากมฤตยูได้ ประเทศ คือดินแดนที่มฤตยูจะไปรุกราน จะไม่รุกรานผู้อยู่ไม่มี เราจะถูกมฤตยูรุกรานเมื่อไรที่ไหนเราไม่รู้ หายใจออกครั้งนี้แล้วอาจจะไม่หายใจเข้าอีก เมื่อถึงเวลาจะต้องตาย ไม่มีผู้ใดจะผัดเพี้ยนได้ ไม่มีผู้ใดจะช่วยได้ เพราะเมื่อสัตว์จะตาย ไม่มีผู้ป้องกัน และความผัดเพี้ยนกับมฤตยูอันมีกองทัพใหญ่นั้นไม่ได้เลย ทุกย่างก้าวของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใคร อยู่แห่งหนตำบลใด นำไปถึงมือมฤตยูได้ผู้ร้าย ก็ เคยตกอยู่ในมือมฤตยู ทั้งที่ถุงใส่เงินแสนเงินล้าน ที่ไปปล้นจี้เขา ยังอยู่ในมือ ไม่ทันได้ใช้ไม่ทันได้เก็บเข้าบัญชีสะสม เพื่อความสมปรารถนาของตน นักการเมืองไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่ ก็เคยตกอยู่ในมือมฤตยูในขณะกำลังเหนื่อยกายเหนื่อยใจ ใช้หัวคิดทุ่มเท เพื่อบรรลุจุดมุ่งหมาย สูงสุดของตน ผู้ที่กำลังยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขกับครอบครัวเคี้ยวข้าวอยู่ในปากแท้ๆ ก็เคยตกอยู่ในมือมฤตยูโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวผู้เหินฟ้าอยู่บนเครื่องบินใหญ่โตมโหฬารราวกับตึกก็เคยตกอยู่ในมือมฤตยูโดยไม่คาดคิด ผู้โดยสารเรือเดินสมุทรใหญ่ก็เคยตกอยู่ในมือมฤตยูพร้อมกันมากมายหลายร้อยชีวิต นักไต่เขาผู้สามารถก็เคยหายสาบสูญในขณะกำลังไต่เขา โดยตกเข้าไปอยู่ในมือมฤตยู ปราชญ์ทางพระพุทธศาสนา คือภูมิปัญญา ท่านสอนให้เร่งอบรมมรณสติ นึกถึงความตายหัดตายก่อนตายจริง จุดมุ่งหมายสำคัญของการหัดตาย ก็คือเพื่อจะปล่อยใจจากสิ่งทั้งหลาย ก่อนที่จะถูกความตายบังคับให้ปล่อย กิเลสเครื่องสมองตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวง หัดใจให้ปล่อยเสียพร้อมกับหัดตาย สิ่งอันเป็นเหตุให้โลภให้โกรธให้หลง ให้เกิดตัณหาอุปาทาน หัดละเสียปล่อยเสียพร้อมกับหัดตาย ซึ่งจะมาถึงเราทุกคนเข้าจริงได้ทุกวินาที อันความโลภความโกรธความหลง ตัณหาอุปาทานนั้น บางครั้งบางคราวก็ทำให้ผู้ยังมีชีวิตอยู่ทั้งหลาย ได้รับวัตถุตอบ สนองสมปรารถนา เช่นผู้มีความโลภอยากได้เข้าของทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่น บางครั้งบางคราวก็อาจขอเขาโกงเขา ลักขโมยเขา ได้สิ่งที่โลภอยากได้มาเป็นสมบัติของตนสมปรารถนา หรือผู้มีความโกรธอยากว่าร้ายเขา อยากทำร้ายร่างกายเขาบางครั้งบางคราวก็อาจทำได้สำเร็จสมใจ แต่ถ้าตกอยู่ในมือมฤตยูแล้วเป็นคนตายแล้วแม้จะยังมีความโลภความโกรธความหลง ตัณหาอุปาทาน เป็นอันหนึ่งอันเดียว กับจิตใจ จะไม่สามารถใช้กิเลสกองใดกองหนึ่งให้เกิดผลสนอง ความปรารถนาต้องการได้เลย ผู้มีความโลภที่ตายแล้ว ไม่อาจ ขอเขาลักขโมยเขาได้ หรือผู้มีความโกรธที่ตายแล้วก็ไม่อาจว่าร้ายเขาทำร้ายเขาได้ กล่าวได้ว่าแม้ใจของผู้ที่ตาย จะยังมีความโลภความโกรธความหลง ตัณหาอุปาทานอยู่มากมายเพียงไร ก็จะไม่สามารถก่อให้เกิดผลดี อันเป็นคุณแก่ตนหรือแก่ผู้ใดได้เลย มีแต่ผลร้ายเป็นโทษสถานเดียวจริง กิเลสเป็นคุณแก่ผู้ตายไม่ได้แต่เป็นโทษแก่ผู้ตายได้ เมื่อลมหายใจออกจากร่างกายไม่กลับเข้าอีกแล้ว สิ่งที่เป็นนาม แลไม่เห็นด้วยสายตาเช่นเดียวกับลมหายใจคือจิต ก็จะออกจากร่างนั้นด้วย จิตจะออกจากร่างโดยคงสภาพเดิม คือพร้อมด้วยกิเลสเครื่องสมองทั้งปวงที่มีขณะจิตยังอยู่ในร่าง คือยังเป็นจิตของคนเป็นคนยังไม่ตาย พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่า ผู้ละโลกนี้ไปในขณะจิต ที่เศร้าหมอง ทุคติเป็นอันหวังได้ กิเลสทั้งปวงเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต จิตที่มีกิเลสเป็นจิตที่เศร้าหมองกิเลสมากจิตก็เศร้าหมองมาก กิเลสน้อยจิตก็เศร้าหมองน้อย จิตที่มีกิเลสเศร้าหมองเมื่อละร่างไปสู่ภพภูมิใด ก็จะคงกิเลสนั้นอยู่คงความเศร้าหมองนั้นอยู่ ภพภูมิที่ไปจึงเป็นทุกขติคติที่ชั่ว คติที่ไม่ดี มากน้อยหนักเบา ตามกิเลสความเศร้าหมองของจิต คำว่าจิตเศร้าหมองไม่ได้หมายถึงจิตที่หดหู่อยู่ด้วยความเศร้าโศกเสียใจเท่านั้น จิตเศร้าหมองหมายถึงจิตที่ไม่บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว คือเศร้าหมองอยู่ด้วยกิเลส จิตมีกิเลสมากก็เศร้าหมองมาก จิตมีกิเลสน้อยก็เศร้าหมองน้อย อันกิเลสกองหลงหรือโมหะนั้น เป็นกองใหญ่กองสำคัญเป็นเหตุแห่งราคะ หรือโลภะและโทสะ ความหลงหรือโมหะคือความรู้สึกที่ไม่ถูกความรู้สึกที่ไม่ชอบความรู้สึกที่ไม่ควร คนมีโมหะคือคนหลง ผู้มีความรู้สึกไม่ถูกไม่ชอบไม่ควรทั้งหลายคือคนมีโมหะคือคนหลงเช่นหลงตน หลงคนหลงอำนาจเป็นต้น คนหลงตนเป็นคนมีโมหะ มีความรู้สึกที่ไม่ถูกไม่ควรไม่ชอบในตนเอง หลงตน คนหลงตนจะมีความรู้สึกว่าตนเป็นผู้มีความดี ความสามารถความวิเศษ เหนือใครทั้งหลายเกินความจริง เป็นความรู้สึก ในตนที่ไม่ถูกไม่ควรไม่ชอบ เมื่อมีความรู้สึกอันเป็นโมหะความหลงราคะหรือโลภะและโมหะก็จะเกิดตามมาได้โดยไม่ยาก เมื่อหลงตนว่าดีวิเศษเหนือคนทั้งหลาย ความโลภให้ได้มาซึ่งสิ่งอันสมควร แก่ความดีความวิเศษของตนย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ความโกรธด้วยไม่ต้องการให้ความดีความวิเศษนั้นถูกเปรียบ หรือถูกลบล้างย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ผู้หลงตน ผู้หลงคน เป็นผู้มีโมหะ มีความรู้สึกที่ไม่ชอบไม่ถูกไม่ควรในคนทั้งหลาย ผู้หลงคนจะมีความรู้สึกว่า คนนั้นคนนี้ที่ตนหลงมีความสำคัญมีความดีวิเศษเหนือคนอื่น เกิดความมุ่งหวังเกี่ยวกับความสำคัญ ความดีความวิเศษของคนนั้นคนนี้ ความมุ่งหวังนั้นเป็นโลภะ และเมื่อมีความหวังก็ย่อมมีได้ทั้งความสมหวังและความผิดหวังเป็นธรรมดา ความผิดหวังนั้นเป็นเหตุแห่งโทสะ ผู้หลงอำนาจเป็นผู้มีโมหะ มีความรู้สึกที่ไม่ถูกไม่ชอบไม่ควร ในอำนาจที่ตนมี ผู้หลงอำนาจจะมีความรู้สึกว่า อำนาจที่ตนมีอยู่นั้นยิ่งใหญ่เหนืออำนาจทั้งหลายเกินความจริง เป็นความรู้สึกที่ไม่ถูกไม่ชอบไม่ควร ผู้หลงอำนาจของตนว่ายิ่งใหญ่เหนืออำนาจทั้งหลาย ย่อมเกิดความเหิมเห่อทะเยอทะยาน ในการใช้อำนาจนั้นให้เกิดผลเสริมอำนาจของตนให้ยิ่งขึ้น ความรู้สึกนี้จัดเป็นโลภะ และแม้ ไม่เป็นไปดังความเหิมเห่อทะเยอทะยาน ความผิดหวังนั้นก็จะ เป็นเหตุแห่งโทสะ ผู้ที่มีโมหะมากคือผู้มีความหลงมาก มีความรู้สึกที่ไม่ถูกไม่ชอบไม่ควร ในตน ในคนในอำนาจมาก ย่อมปฏิบัติผิดได้มากก่อทุกข์โทษภัยให้เกิดได้มาก ทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น ทั้งแก่ส่วนน้อยและแก่ส่วนใหญ่ รวมถึงแก่ประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ บุคคลผู้มีโมหะมากหลงตนมาก จัดเป็นพวกมีกิเลสมากจิตเศร้าหมองมาก จะเป็นผู้ขาดความอ่อนน้อม แม้แต่ต่อผู้คนอย่างยิ่ง ที่จะได้รับความอ่อนน้อม บุคคลเหล่านี้เมื่อละโลกนี้ไปในขณะที่ยังไม่ได้ละกิเลสคือโมหะให้น้อย จิตย่อมสมองย่อมไปสู่ทุคติ ทุคติของผู้หลงตน จนไม่มีความอ่อนน้อมต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อมอย่างยิ่ง คือจะเกิดในตระกูลต่ำตรงกันข้ามกับผู้รู้จักอ่อนน้อม ต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อมที่จะไปสู่สุคติ คือจะเกิดในตระกูลสูงเป็นเรื่องกรรม และการให้ผลของกรรมที่เที่ยงแท้ ผู้ใดทำกรรมใดไว้ จักได้รับผลของกรรมนั้น ทำดีจักได้ดีทำชั่วจักได้ชั่ว ทำเช่นใดจักได้เช่นนั้น การไม่อ่อนน้อมต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อมเป็นกรรมไม่ดี การเกิดในตระกูลต่ำเป็นผลของกรรมไม่ดี เป็นผลที่ตรงตามเหตุแท้จริง ผู้ที่เกิดในตระกูลต่ำปกติย่อมไม่ได้รับความอ่อนน้อมจากคนทั้งหลาย ส่วนผู้ที่เกิดในตระกูลสูงปกติย่อมได้รับความอ่อนน้อม ที่ผู้เกิดในตระกูลสูงมีปกติได้รับ นั่นเป็นผลที่เกิดจากเหตุอันเป็นกรรมดี คือความอ่อนน้อม ผู้มีปัญญาควรปฏิบัติตามคำแนะนำของปราชญ์ทางพระพุทธศาสนา หัดตายก่อนที่จะตายจริง หัดปล่อยใจจากกิเลสเครื่องสมองพร้อมกับการหัดตาย ก่อนที่จะถูกความตายมาบังคับให้เป็นไป การหัดตายที่ปราชญ์ในพระพุทธศาสนาท่านแนะนำ คือการ หัดอบรมความคิด สมมติว่าตนเองในขณะนั้นปราศจากชีวิตแล้ว ตายแล้ว เช่นเดียวกับผู้ที่ตายแล้วจริงทั้งหลาย คิดให้เห็นชัดว่าเมื่อตายแล้วตนจะมีสภาพอย่างไร ร่างที่เคยเคลื่อนไหวได้ ก็จะทอดนิ่ง อย่าว่าแต่เพียงจะลุกขึ้นไปเก็บรวบรวม เงินทองเข้าของที่อุตส่าห์สะสมไว้เพื่อนำไปด้วยเลยแม้จะขยับให้พ้นแดด พ้นมดสักนิ้วสักคืบก็ทำไม่ได้ เมื่อมีภูมายกนำไปยังที่ซึ่งเขากำหนดกันว่าเหมาะว่าควร ก็ไม่อาจขัดขืนโต้แย้งได้ แม้บ้านอันเป็นที่รักที่หวงแหน เขาก็จะไม่ให้อยู่จะยกไปวัด เคยนอนบนฟูกบนเตียงในห้องกว้างประตูหน้าต่างเปิดโปร่งเขาก็จะจับลงไปในโลงศพ ที่แคบทึบไม่มีประตูไม่มีหน้าต่าง ตีตะปูปิดสนิทแน่น ไม่ให้มีแม้แต่ช่องลมและอากาศ จะร้องก็ไม่ดังจะประท้วงหรืออ้อนวอนก็ไม่สำเร็จ ไม่มีใครสนใจ สามีภรรยามารดาบิดาบุตรธิดาญาติสนิทมิตรทั้งหลาย ที่เคยรักใคร่ห่วงใยกันนักหนา ก็ไม่มีใครมาอยู่ด้วยแม้สักคน อย่าว่าแต่จะเข้าไปนั่งไปนอน ในโลงศพด้วยเลย แม้แต่จะนั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่ข้างโลงทั้งวันทั้งคืน ก็ยังไม่มีใครยอม บ้านเรือนใครก็จะพากันกลับคืนหมด ทิ้งไว้แต่ลำพังในวัดที่อ้างว้าง มีศาลาตั้งศพมีเมรุเผาศพมีเชิงตะกอน มีศพที่เผาเป็นเถ้าถ่านไปแล้วบ้างยังไม่ได้เผาบ้างมากมายหลายศพ ทีนี้เมื่อยังไม่ตาย เราเคยกลัวเคยรังเกียจแต่เมื่อตายเราก็หนีไม่พ้น เรามีอะไรหรือในขณะนั้น เราไม่มีอะไรเลยมือเปล่าเกลี้ยงเกลาไปทั้งเนื้อทั้งตัว เงินสักบาท ทองสักเท่าหนวดกุ้งก็ไม่มีติดมีแต่ตัวแท้ๆ เขาไม่ได้แต่งเครื่องเพชรเครื่องทองของมีค่าหรือมอบกระเป๋าใส่เงินใส่ทองให้เลย อย่างดีก็มีเพียงเสื้อผ้าที่เขาเลือกสวมใส่ แต่งศพให้ไปเท่านั้น ซึ่งไม่กี่วัน ก็จะชุ่มเลือดชุ่มน้ำเหลืองที่ไหลจากตัว มีใครเล่าจะมาเปลี่ยนชุดใหม่ให้ ทั้งทั้งที่สะสมไว้มากมายหลายสิบชุด ล้วนเป็นที่ชอบอกชอบใจว่าสวยว่างาม โอกาสที่จะได้ใช้เงินใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ เครื่องเพชรเครื่องทองเหล่านั้นสิ้นสุดลงแล้ว พร้อมกับลมหายใจพร้อมทั้งชีวิตที่สิ้นสุดนั่นเอง ไม่คุ้มกันเลยกับความเหนื่อยยาก แสวงหามาสะสมโดยไม่ถูกไม่ชอบด้วยประการทั้งปวง ที่เป็นบาปเป็นอกุศล เป็นการเบียดเบียนก่อทุกข์ก่อภัยให้ผู้อื่น หัดให้เห็นร่างกายของตนที่ตายแล้วขึ้นอืดอยู่ในโลง เริ่ม ปริเริ่มแตกมีน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกทุกขุมขน เส้นผมเปียกแฉะด้วยเลือดด้วยหนอง ลิ้นที่เคยอยู่ในปากเรียบร้อย ก็หลุดออกมาจุกในตาถลนเลือกลาน รูปร่างหน้าตาของตนเองขณะนั้น อย่าว่าแต่จะให้ใครอื่นจำได้เลยแม้ตนเองก็จำไม่ได้อย่าว่าแต่จะให้ใครอื่นไม่รังเกียจสะดุ้งกลัวเลย แม้แต่ตัวเองก็ต้องยากจะห้ามความรู้สึกนั้น ผิวพรรณในอุตสาหะพยายามถนอมรักษาให้งดงามเจริญตาเจริญใจ ใส่หยูกยาเครื่องอบเครื่องลูบไล้เครื่องประทิน อันมีกลิ่นมีคุณค่าราคาแพงทั้งหลาย มีลักษณะตรงกันข้ามกับความปรารถนาอย่างสิ้นเชิง เมื่อความตายมาถึง เมื่อความตายมาถึง ไม่มีผู้ใด จะสามารถถนอมรักษาทนุบำรุงร่างกายของเขาไว้ได้ แม้สมบัติพัสถานที่ควรแสวงหาไว้ระหว่างมีชีวิต จนเต็มสติปัญญาความสามารถแม้ด้วยเล่ห์กล เพื่อใช้ทนุถนอมรักษาเชิดชูบำรุงตัวของเรา ก็ติดร่างไปไม่ได้เลยเป็นจริงดังพุทธศาสนสุภาษิตว่า ทรัพย์สักนิดก็ติดตามคนตายไปไม่ได้ ให้ความสุขความสมบูรณ์ ความสะดวกสบายความปกป้องคุ้มกันร่างกายของคนตายไม่ได้ ต้องปล่อยให้ร่างนั้นผุพังเน่าเปื่อยคืนสู่สภาพเดิม เป็นดินน้ำไฟลมประจำโลกต่อไป ต้องตายตามพุทธศาสนสุภาษิตว่าสัตว์ทั้งปวงจะทิ้งร่างไว้ในโลก ผู้มีความเข้าใจว่า ตายแล้วจะไปเกิดเป็นอะไร สุขทุกข์อย่างไร เราไม่รับรู้ด้วยแล้วจึงไม่มีความหมาย นี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างยิ่งเป็นโมหะที่สำคัญ ก็ที่เราเกิดเป็นนั่นเป็นนี่กันในชาตินี้ทำไมเราจึงรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ทั้งที่เราไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับชาติก่อนอย่างไร พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่เชื่อว่ามีชาติในอดีต และชาติในอนาคต เชื่อว่าก่อนที่จะมาเกิดในชาตินี้ ได้เคยเกิดในชาติอื่นมาแล้ว และก็จะต้องเกิดในชาติหน้าต่อไปอีก ไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติถ้ายังทำกิเลสให้สิ้นไปไม่ได้ อย่าพลอยเป็นไปกับคนเป็นอันมาก ที่มีโมหะ หลงเข้าใจผิดอย่างยิ่ง ว่าจบสิ้นความเป็นคนในชาตินี้แล้ว ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเกี่ยวกับชาติต่อไป เพราะฉะนั้นความสำคัญจึงอยู่ที่ควรแสวงหาความสุขความสมบูรณ์ ให้ตนเองได้ให้เต็มที่ในชาตินี้ ผู้ใดมีโมหะหลงผิดเช่นนี้จะสามารถทำความผิดร้ายได้ทุกอย่างเพื่อประโยชน์ตน ทรยศคดโกง เบียดเบียนทำร้ายแม้กระทั่งถึงชีวิตเขาก็ทำได้ เป็นการสร้างกรรมที่จะให้ผลแก่ตนเองแน่นอน คนจะต้องเสวยผลเสวยทุกขเวทนาทั้งในโลกนี้และเมื่อละโลกนี้ไปแล้วตามกรรมของตน ต้องตามพุทธภาษิตว่ากรรมของตนเองย่อมนำไปสู่ทุกขติ ปราชญ์กล่าวว่าชีวิตนี้น้อยนักก็คือชีวิตในชาตินี้น้อยนัก ชีวิตในชาติข้างหน้ายาวนานไปไม่อาจประมาณได้ ชีวิตในภพข้างหน้าจะสิ้นสุดเมื่อไร ขึ้นอยู่กับความหมดจดจากกิเลสอย่างสิ้นเชิงเท่านั้น เปรียบชีวิตข้างหน้ากับชีวิตนี้แล้วชีวิตนี้จึงน้อยนัก แม้รักตนจริงก็ควรรักให้ตลอด ไปถึงชีวิตหน้า ข้างหน้าด้วย ไม่ใช่จะคิดเพียงสั้นๆรักแต่ชีวิตนี้เท่านั้น หาความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตนี้ภายในขอบเขตที่ชอบที่ถูกทำนองครองธรรมเถิด ผลแห่งกรรมทั้งในชาตินี้และชาติหน้าต่อๆไป ก็จะต้อง เสวยแน่ จะได้ไม่เป็นผลร้าย ไม่เป็นผลของบาปกรรมที่ให้ความทุกข์ มิได้ให้ความสุข ชีวิตใครใครก็รัก ชีวิตเราเราก็รักชีวิตเขาเขาก็รัก ความตายเรากลัวความตายเขาก็กลัว ของของใครใครก็หวงของของเราเราหวง ของของเขาเขาก็หวง จะลักจะโกงจะฆ่าจะทำร้ายใครสักคน ขอให้นึกกลับกันเสียให้เห็นเขาเป็นเราเราเป็นเขา คือเขาเป็นผู้ที่จะลักจะโกงและจะฆ่าจะทำร้ายเรา เราเป็นเขาผู้ที่จะถูกลักถูกโกงถูกฆ่าถูกทำร้าย ลองนึกเช่นนี้ให้เห็นชัดเจน แล้วดูความรู้สึกของเราจะเห็นว่าที่เต็มไปด้วยโมหะนั้นจะเปลี่ยนเป็นเมตตากรุณา ข่าวผู้พยายามป้องกันสมบัติของตนจนเสียชีวิตนั้น น่าสลดสังเวชยิ่งนัก แม้ข่าวหรือข่าวแม้ของผู้กำลังจะสิ้นชีวิตแล้ว แต่ก็ยังพยายามกระเสือกกระสนรักษาสมบัติมีค่าของตน ที่ติดตัวอยู่ก็น่าสงสารที่สุด พบข่าวเหล่านี้เมื่อไร ขอให้นึกถึงใจคนเหล่านั้น อย่าคิดทำร้ายอย่าคิดเบียดเบียนกันเลย ทุกคนจะต้องตาย และจะตายในเวลาไม่นาน ชีวิตของมนุษย์นี้จะยืนนานเกิน100 ปีก็ไม่มาก ทั้งยังเหลืออยู่ไม่ถึง100 ปี อีกด้วย คนไม่ได้อายุยืนเพราะทรัพย์ จะทำทุกวิถีทางแม้ที่ชั่วโหดร้าย เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์ทำไมเล่า ในเมื่อชีวิตดับสลายแล้วทุกสิ่งที่ชีวิตเคยครอง ก็ต้องสูญสลายพลัดพรากจากไป ทรัพย์ติดตามคนตายไปไม่ได้แต่เหตุแห่งการแสวงหาทรัพย์โดยมิชอบ ซึ่งเป็นกรรมไม่ดีติดตามคนตายไปได้ ให้ผลเป็นความทุกข์ความเดือดร้อน แก่คนที่ตายไปแล้วได้ ทรัพย์จึงไม่ใช่สิ่งที่พึงแสวงหา โดยไม่คำนึงให้รอบคอบ ถึงความถูกความผิด ความควรความไม่ควร ทรัพย์ที่แสวงหาด้วยความโลภเป็นใหญ่ได้ทำลายชีวิต <coughs> และทำลายชื่อเสียงเกียรติยศ ของใครต่อใครมาแล้วอย่างประมาณไม่ได้ปรากฏที่เห็นอยู่ในชีวิตนี้ ความโลภโดยไม่มีขอบเขตนั้นเป็นทุกข์หนักนัก ทั้งโลภในทรัพย์ในยศในชื่อเสียง ล้วนเป็นทุกข์ <coughs> หนักนักทั้งสิ้น ตนเองก็เป็นทุกข์ทั้งยังแผ่ความทุกข์ไปถึงผู้อื่นอีกด้วย จึงเป็นกรรมไม่ดี ถ้าทุกข์ร้อนเพราะความอยากได้ ไม่สิ้นสุดในลาภในยศในชื่อ จะดับทุกข์ร้อนนั้นได้ ด้วยทำกิเลสให้หมดจด ชีวิตในภพชาติข้างหน้า อันยาวนานนักหนา จะเป็นชีวิตดีมีสุขเพียงไร ขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำไปแล้วทั้งในอดีตชาติและในชาตินี้เป็นสำคัญ จะฉลาดนักถ้าไม่ลืมความจริงนี้ จะฉลาดที่สุดถ้าจะไม่มุ่งคำนึงถึงแต่ความสุขเฉพาะในชีวิตนี้หรือชีวิตหน้า แต่จะมุ่งคำนึงถึงว่าจะปฏิบัติอย่างไร ให้เต็มสติปัญญาความสามารถ เพื่อไม่ต้องมีภพชาติข้างหน้าอีกต่อไป เพราะความเกิดเป็นความทุกข์แท้ ผู้ฉลาดมีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบจักมุ่งมั่นเพียรอบรมสติ อบรมปัญญาให้สามารถทำลายกิเลสคือราคะหรือโลภะโทสะและโมหะให้หมดจด เพื่อพาตนให้พ้นได้จากความเกิด อันเป็นความทุกข์แท้ แล ขออำนวยพร